เดินออกกำลังกายครับ อยู่ใต้สะพานภูมิพลนะครับ สวนสุขภาพลัดโพธิ์ กลางคืนมาสวยงามมากเลย แต่ได้ฝนกำลังจะตก สวยงาม ลมพัดเย็นสบายเลยครับ สดชื่นเลยนะเนี่ย แต่เหมือนฝนจะตก ของลัดโพธิ์ สวนสุขภาพลัดโพธิ์นะครับ มันก็จะมี ประตูระบายน้ำนะครับคลองลัดโพธิ์ที่อยู่ใกล้ๆอยู่ด้านข้าง